หิวไหม
หิว
หิวมากปะ
หิว
อร่อยปะ อร่อยปะบอกแม่ก่อน อร่อยปะบอกก่อน อร่อยครับ ทำได้ไงทำได้ไงยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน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  หวานหวานไม่ใช่น่ากลัวยิ้มหวานหวาน กินอีกเปล่า ไอ้เปล่า หิวเปล่า หิวเปล่าบอกแม่ก่อน หิวเปล่า
หิว
หิวเปล่าบอกชัดๆหิวครับ
ชัก หิว
อ่ะหิว เสร็จแล้วยิ้มหวานหวานก่อนยิ้มหวาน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 ส่งจูบส่งจูบส่งจูบสวยๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับสวยๆเก่งอ่ะ หวาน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  ตาโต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  ตาโต ไอ้ป่ะ หิวไหมบอกก่อน
หิว
กินนมไปแล้วขวดหนึ่งแล้วเนี่ย